สนับสนุนโดย สีนิปปอนทริปเปิลชิลสีทาบ้านคุณภาพสูงมาพร้อมด้วย 4 คุณสมบัติของสีรักโลกทนทานนานนับ 10 ปีสีนิปปอนทริปเปิลชิลสีทาบ้านคุณภาพสูงมาพร้อมด้วย 4 คุณสมบัติของสีรักโลกทนทานนานนับ 10 ปีชไนเดอร์การ์ดซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน เดอะทรีซอสซิ่งครบและถูกทุกสินค้าก่อสร้างตกแต่งและบ้านสำเร็จรูปโทร 02 396 17
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รู้รอบบ้านกับช่วงปัญหานี้มีคำตอบนะคะ อยู่กับอีฟและกูไก่ค่ะอาจารย์สัญชัยขนานวันนี้มาเป็นกูรูที่ปรึกษาประจำบ้านของคุณนะคะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กับสีสันสดใสแบบนี้คุณผู้ชมค่ะอยากจะซ่อมบ้านต้อนรับสงกรานต์หรือว่าต่อติดยาวแบบนี้ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมอาจารย์อยากจะซ่อมแซมบ้านโทรมาปรึกษากูรูของเราได้เลยที่
ครับ
023005245 ค่ะ SMS 4642223 มีภาพปัญหาส่งมาได้ทาง MMS 4642522 facebook.com/กูไก่รู้กูไก่ .net ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะคะ และ Line ID ที่ 0898889664 นั่นเองค่ะ
ครับ
เยอะมากเลยนะช่องทางที่จะให้ผู้ชมแบบว่าติดต่อเข้ามา
เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆต้องบอกเยอะเยอะมากๆแต่ว่าท่านจำง่ายๆจริงถ้าเกิดท่านเข้าไปใน เว็บไซต์ googai.net อ่ะ
ค่ะ
ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดอยู่
อืม
นะครับอ๋อพูดถึงเรื่องนี้
อ๋อ
ฝากย้ำนะครับวันนี้พอดีได้คุยกับอาจารย์สำเริงด้วยเนี่ย ในเว็บไซต์เนี่ยเราจะมีอยู่มุมหนึ่งเนี่ยคือมุมพบปะช่าง
ค่ะ
นะครับ มุมพบปะช่างเนี่ยต้องบอกว่า ทีมงานหรือผมเองเนี่ยไม่ได้สกรีนช่าง ที่จะเอาขึ้นมาอยู่บนเว็บ
อืม
คือทุกคนสามารถสมัครเข้าไปได้แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังหาวิธีในการเขียนเตือนท่านผู้ชมเหมือนกันว่า
ค่ะ
มี2อย่างตอนนี้ตัดสินใจคือ1จะลบมุมนี้ออก หรือคงไว้แต่เขียนคำเตือนตัวใหญ่ๆเพราะในนั้นเนี่ยจะมีช่างที่ดีก็มี
อืม ค่ะ
และก็มีช่างที่เป็นมิจฉาชีพ
อืม
ก็มีตอนนี้มีอยู่เจ้าหนึ่งผมขออนุญาตเอ่ยนามเลยแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านทำดีก็แก้จะแก้ให้แต่วันนี้หลายเสียงเข้ามาเยอะมากคือช่างที่ชื่อสมภาร
อืม
ชื่อสมภารนามสกุลอะไรไม่ได้นะครับ คนนี้รู้สึกว่าจะไปรับเงินมาจากหลายหลายคน นะครับล่าสุดผมส่งเมลไปเขาก็ตอบเมลกลับมาอันนี้ผมขออนุญาตพูดตรงไปตรงมาถ้าเกิดว่าท่านดูอยู่เนี่ยท่านมีสิทธิ์แก้ต่างได้
อืม
แต่วันนี้เนื่องจากมีแฟนรายการเราหลายคน
ค่ะ
ที่โดน ท่านรับเงินไปแล้วก็ไม่ไปทำงานให้เขาเป็นที่เรียบร้อย
อืม
อันนี้ชื่อสมภารนะครับผมบอกแล้วไงว่าถ้าช่างขึ้นมาอยู่ในนี้แล้วดีอย่างนี้เราพูดถึงนะครับ ช่างลำจวนช่างนาฏ อันเนี้ย ผมก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัว แต่ว่าที่ทำงานอยู่นะครับ 8-90% เนี่ยงานเขารับได้ แต่ตอนนี้ช่างคนหนึ่งที่ชื่อสมภารเริ่มมีอาการในการที่รับจากคนนู้นคนนี้นะครับแล้วก็ไม่ไปทำงาน
อืม
เกิดขึ้นนะครับอันนี้ผมเล่าแค่นี้ก่อนนะ แต่ถ้าเกิดยังเยอะกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าต่อภายหลังเพราะนี้เพิ่งได้คุยกับอาจารย์สำเริงเหมือนกันเพราะถ้าเกิดแฟนรายการเราดูนะครับท่านนี้ก็อาจจะที่ผมไปใช้คือตอนนี้ผมไม่ปรับปรุงเว็บอยู่ว่าผมจะเข้าไปคอมเมนต์
อืม
กลับมานิดนึงเดี๋ยวผมจะไปลบคนนี้ออกจากทะเบียน นะครับอันนี้ฝากเตือนนะครับเพราะเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ติดตามและจะใช้เนี่ยเนื่องจากว่าผมไม่มีช่างจริงๆแล้วผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียและผมก็ไม่สามารถที่จะไปนั่งสกรีนให้ว่าช่างคนนี้ดีไม่ดีเพราะเราไม่ได้ทำเรื่องนี้นะครับแต่เป็นช่องทางซึ่งผมดูก็มีหลายคนแหละที่มาหากินเพราะว่าเราบอกให้ไปอยู่มุมพบปะช่างท่านก็อุตส่าห์มาอยู่ในสนทนาปัญหาบ้าน
อืม อืม
ไอเนี้ยแสดงว่าท่านไม่ค่อยซื่อสัตย์ละ เพราะท่านจะไปอยู่ในมุมนั้นซึ่งมันฟรีแต่พอสนทนาปัญหาบ้านเนี่ยคนเข้าเยอะไง
ค่ะ
อันนี้ฝากประมาณนี้นะครับก็ฝากแฟนรายการสังเกตตรงนี้นิดนึง
อืม ค่ะ
ครับ
นะเพราะว่าบางคนไม่รู้ไงเอ้ยเห็นอยู่ในเว็บอาจารย์ก็คิดว่าแบบอุ้ยอาจารย์คงแบบว่ารู้จักผ่านการสกรีนมาแล้วแต่จริงๆไม่นะให้แบบ
ครับ ไม่นะครับเพราะว่าจริงๆวันเนี้ย ผม แหมก็พูดยากนะคือเว็บก็ตอบอยู่คนเดียว ใส่ข้อมูลก็ใส่อยู่แค่ คนเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผมไปตรวจช่างอีกคงไม่ไหวแน่นอนนะครับ
ก็ต้องฝากช่างด้วยที่จะว่าเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็รับผิดชอบงานให้แบบลูกค้าด้วยอย่างนี้จะได้ไม่เสียกันไปหมดจะได้เป็นแบบว่าพื้นที่ที่ทุกๆคนมีความสุขแล้วก็มารวมกันแลกเปลี่ยนอะไรกันนี่เนาะอาจารย์
ใช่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  ใช่ใช่ ครับ ครับ
นะอย่าลืมนะคะมีคำถามถามมาได้สดๆเลย SMS ก็ได้ทาง Line ก็ได้กูไก่ของเราพร้อมแล้วอาจารย์น้ำมันเดี๋ยวมาที่ SMS กันนิดนึงนะคะ
ครับ
นะท่านที่ถามมาว่าลองหาอ่านดูในเน็ตค่ะอาจารย์ส่วนใหญ่บอกว่าให้ใช้น้ำยาลอกสีก่อนแล้วค่อยใช้น้ำยากัดสนิมถึงจะทาสีใหม่ได้
ครับ ครับ
จะใช้ของอะไรดีอาจารย์
น้ำยาลอกสีแล้วก็น้ำยากัดสนิมอันนี้แสดงว่าเป็นงานเหล็ก
เนอะ
ถ้าเป็นงานเหล็กอย่างนี้ถ้าเป็นงานเหล็กนะครับจริงๆถ้าใช้น้ำยาลอกสีเนี่ยแสดงว่าสีตรงนั้นเนี่ยยังออกไม่หมด
ค่ะ
ถ้าใช้น้ำยาลอกสีท่านแทบไม่ต้องใช้น้ำยากัดสนิมแล้ว เพราะเวลาท่านราดไปเนี่ยนะครับมันจะกัด สีออก ท่านต้องล้างเยอะๆด้วยนะครับอันที่หนึ่งคือล้างด้วยทินเนอร์หลังจากล้างทินเนอร์ท่านควรจะต้องล้างด้วยน้ำเปล่า
อืม
เพราะน้ำยาลอกสีถ้ามันตกค้างเมื่อไหร่เนี่ยสีที่ท่านทาไปใหม่เนี่ย มันจะทำให้สีที่ทาใหม่ไม่ติด
ค่ะ
เพราะถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าไม่จำเป็น นะครับให้ใช้กระดาษทรายขัด
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเหล็กที่สามารถใช้ระบบเขาเรียกพ่นทราย การพ่นทรายเนี่ยมันจะเป็นการขัดเหล็กประเภทหนึ่งนะครับหรือใช้ลูกหมูที่มันมีใบสำหรับการขัดเนี่ยใช้พวกนั้นนะครับผมจะถามโดยส่วนตัวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นส่วนตัว ผมจะแนะนำในการหลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาลอกสี เพราะตอนที่ล้างง่ายแต่ตอนที่เราจะล้างน้ำยาลอกสีอีกทีนึง อันนี้แหละ ถ้ามันล้างไม่ดีแล้วไปตกค้างตรงส่วนไหนเนี่ยไอ้สีที่ท่านทาไปใหม่อ่ะมันจะติดไม่ทน
อืม
เพราะมันคือน้ำยาลอกสี
ค่ะ
นะครับประมาณนี้ถ้าเกิดจะเลือกใช้นะครับให้ความเห็นประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อ่ะ
ครับ
มาต่อที่คำถามนี้ค่ะอาจารย์บอกว่าถังพักน้ำชักโครกมีน้ำซึมลงโถ
ครับ อ๋อครับ
จะให้อาจารย์แนะนำถึงวิธีการซ่อมแซมหน่อย
อ๋ออันนี้ท่านเปิดฝาที่พักน้ำออกเลยนะแล้วท่านไปดูลูกยาง
ค่ะ
คือการที่น้ำมันจะไหลรินรินรินลง ในชักโครกเนี่ย
โครก
เวลาเราลองสังเกตดูนะครับท่านสังเกตนี้ก่อนว่าท่านใส่น้ำให้เต็ม
ค่ะ
แล้วท่านก็กดเพื่อที่จะฝัดน้ำ พอกดฝัดน้ำปุ๊บเนี่ยตัวนั้นมันก็จะดึงขึ้นมาน้ำก็จะไหลลงไปปั๊บนะครับและไอ้ตัวที่มันดึงขึ้นมาจะมียางไปปิดฟับอยู่
ลง ค่ะ
น้ำก็จะไหลเข้าไปเนี่ยถ้ายางตรงนั้นมันปิดตรงช่องที่จะลงไปที่ชักโครกแนบสนิทปั๊บเนี่ย น้ำจะไม่ไหลท่านลองใช้วิธีนี้ดูถ้าเกิดไม่แน่นเนี่ยพอน้ำมันเต็มบ่อแล้วมันยังไหลอยู่ท่านลองเอามือไปกดตรงนั้นเนี่ยถ้าท่านกดแน่นปั๊บแล้วน้ำหยุดไหลเนี่ย แสดงว่าลูกยางอ่ะ มันไม่สะอาดหรือมันเสื่อมแล้วมันไม่ดูดกับตัวบ่อ
อืม
มันเลยทำให้น้ำที่มันไหลได้ก็จะไหลริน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 ลงไป จริงๆอันเนี้ยแก้ไม่ยากเลยนะครับหลายคนจะเจอบ่อยเพราะว่าถ้าลงไปเปิดดูนะน้ำในบ่อตรงนั้นเนี่ยบางทีมันมีฝุ่นเยอะ
ค่ะ
มีตะกอนเยอะ
อืม
บางทีเราก็อาจจะต้องล้างหรือบางครั้งเนี่ย เขาเรียกชอบใส่อะไรที่มันเป็นไอ้ลูกฟ้า
อ๋อให้น้ำมันเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยเหรอ
เพื่อไม่
ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
ใช่นั่นแหละให้น้ำมันเป็นสีฟ้าในนั้นเวลากดชักโครกเนี่ยไอ้ตัวนั้นแหละถ้าลองไปดูนะครับมันจะเป็นตะกอน
อ๋อ
อยู่ ในบ่อเลยแหละถ้าลองเอามือไปลูบนะติดมือมาโหน้ำเงินเข้มข้นเลยอ่ะ
จริงๆจำเป็นไหมจ๊ะไอ้พวกไอ้สีฟ้าๆอะไรเงี้ย
ประมาณนี้ จริงๆไม่จำเป็น ผมว่าจริงๆถ้าจะไม่ บอกไม่จำเป็นเดี๋ยวเขาก็ขายของไม่ได้ เอาเป็นว่าไม่จำเป็นกันแล้วกัน
เอาเอาอันนี้อยากรู้ไงเผื่อแบบเออ
ไม่จำเป็นจริงๆไม่จำเป็นครับ
เห็นที่บ้านจะชอบมาใส่จัง
ไม่จำเป็นไหมที่บ้านผมก็ใส่ผมก็เลยปล่อยแล้ว
ใส่ทำไม เออ
จริงๆไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวนั้น
อืม
นะครับ
อ่ะ <chuckles>
คือท่านควรจะใส่จริงๆนะพูดถึงเรื่องนี้หลายคนเจอเยอะเนี่ย ท่านพยายามซื้อพวกจุลินทรีย์นะ มาใส่ไปในชักโครกแล้วกดฝัดน้ำเพื่อให้จุลินทรีย์เนี่ยมันไปอยู่ใน
ค่ะ
ถังบำบัด
ทำอืม
หรือบ่อพักนะครับถ้าจุลินทรีย์มาอยู่ในนั้นปั๊บเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลาย
ค่ะ
พอช่วยการย่อยสลายเนี่ยหนึ่งในถังมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับแล้วน้ำพวกนี้มันก็จะไหลกับอีกอันหนึ่งข้อห้ามเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องไปบอกที่ออฟฟิศผมละคือเขาชอบเอาเศษผมอะ
อืม
ที่เนื่องจาก น้องผู้หญิงเขาอยู่ที่บ้านไง
ค่ะ
แล้วเขาผมเขายาวเวลาสระผมบ้านดิฟก็เหมือนกันต้องระวังแล้วชอบเอาผมที่เศษอยู่ตรงบ่อไอ้ตรงไอ้ตัวไอ้ตะแกรงดักกลิ่นเนี่ย ไม่รู้จะไปทิ้งไหนใช่ไหมแทนที่จะใส่ถุงพลาสติกเพื่อเอาไปทิ้งเนี่ยก็ไปใส่ใน ชักโครกไง
โอ้
แล้วพวกเนี้ยมันจะไหลลงไปปั๊บนะครับมันจะค้างอยู่ระหว่างท่อนู่นท่อนี่
โอ้มันพัน
แล้วอนาคตคือทำให้เกิดการท่อตัน
นั่นไงโอ
นะครับประมาณนั้น
้ ไม่ได้เลยนะ
ใช่
ต้องระวังกันนิดนึงนะคะหลายหลายอย่างเลยเขาจะเตือนเอาไว้นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเศษผมเศษกระดาษอะไรต่างๆ
อันตราย ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ทิ้งถังขยะดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเวลาตันทีนี่แพงอยู่เหมือนกันไหมอาจารย์แก้ไขเนี่ย
โอ้ใช่
จ้างเขามา
แก้ลำบากไงพอตันแล้วบางทีเราแก้ไขค่อนข้างยากเพราะว่า
อืม
หนึ่งบางทีเราทำเองไม่ได้พอเราทำเองไม่ได้เสร็จปั๊บนะครับมันก็จะเป็นปัญหาว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงเพราะว่ามันแก้ไขเองลำบากนะครับ
ค่ะ รับสายที่ 023005245 คุณประสาทจากจังหวัดสมุทรสาครค่ะสวัสดีค่ะคุณประสาทคะ
ครับ
คุณประสาทสวัสดีค่ะ
ครับจะสอบถามนิดนึงครับ
ครับ
ค่ะ
เออเวลากดชักโครกอะนะครับ
ครับ
มันมีกลิ่นตรงท่ออากาศออกมาครับ
ครับ
มันเกิดจากอะไรครับเนี่ย
เวลากดชักโครก แล้วกลิ่นจากท่ออากาศเนี่ยแสดงว่าท่ออากาศยังดี
ขึ้นมา
เพราะนั่นหมายถึงว่าเรากดชักโครกไปปั๊บนะครับน้ำมันจะไล่ลงไปตามนั้นแต่ว่าที่กลิ่นออกมา
อ๋อ
ลองซื้อไม่ใช่ลองฮะให้ซื้อพวกจุลินทรีย์นะครับใส่เพราะว่านั่นแสดงว่าในตัวบ่อพักหรือว่าถังบำบัดเนี่ย นะครับมันไม่ได้เกิดการย่อยสลายของเสีย นะครับมันเลยทำให้มีกลิ่นที่ตรงนี้ออกมาค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่พวกจุลินทรีย์ลงไปเนี่ยมันจะไปเป็นอาหารในการย่อยของของเสียปั๊บเนี่ยเรื่องกลิ่นก็จะน้อยลงครับ
อืม
ถ้ากลิ่นออกมาจากท่ออากาศนะครับ
อ๋อ
อันนี้ถือว่ายังโชคดีตรงที่ว่าการไหลโฟลว์ของน้ำจากชักโครกไป บ่อเกลือบ่อซึมหรือบ่อพักเนี่ยไอเนี้ยดีที่มันไปดันอากาศออกทางท่อเหมือนเดิมแต่ที่กลิ่นออกเพราะว่าแสดงว่าในบ่อพักเนี่ยการย่อยสลายของของเสียเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่จุลินทรีย์น้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราหาซื้อได้ที่ไหนครับไอ้จุลินทรีย์เนี่ยครับ
อ๋อเยอะครับ อยู่
สมุทรสาคร
สมุทรสาครจริงๆอย่างเช่นไปร้านวัสดุก่อสร้าง2ไปร้านที่ขายมีขายพวกถังบำบัด เขาจะมีจุลินทรีย์พวกนี้ขายนะครับ
อ๋อ อืม
อยู่สมุทรสาครช่วงไหนครับผม
อ๋อ อ๋อผมอยู่ซอยพันท้ายครับ
อ๋อ
อ๋อซอยพันท้ายจริงๆถ้า ไปบุญถาวร ก็ได้ไม่ไกลเท่าไหร่
อืม
นะครับ
โอเคครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะคุณประสาทสวัสดีค่ะ
ครับอันนี้ถือว่ายังดีนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยยังรู้ว่ากลิ่นที่ออกเนี่ยมันออกมาจากท่ออากาศแสดงว่า ท่ออากาศตรงนั้นเนี่ยมันยังสามารถทำงานแบบ ได้ตามปกติ
อืม
นะครับหลายคนบางเจอบอกว่ากลิ่นมันไหลย้อนมาที่ห้องน้ำ
ค่ะ
อันนี้อาจจะเกิดจากกรณีต่อท่อผิดก็มีนะครับประมาณนี้ครับผม
นะคะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ายังมีเวลานะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะปรึกษากูไก่ของเราเกี่ยวกับบ้านก่อเสริมเติมซ่อมแก้เท่าไหร่ไม่หายสักทีนะคะรวมไปถึงการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยก็ได้ค่ะโทรมาได้เลย
ครับ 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 ครับ
023005245 SMS 4642223 มีภาพปัญหาส่งมาทาง MMS 4642522 facebook.com/ กูไก่รู้กูไก่
ครับ
.net และอีกหนึ่งช่องทางน้องใหม่ทาง Line ID แอดไปได้เลย 0898889664 นะคะ พักกันอีกสักครู่ช่วงหน้ากลับมารู้รอบบ้านกันต่อค่ะ
อืม
ซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา ไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วซึมบริเวณหลังคา น้ำเข้าบริเวณปีกนก รอยรั่วของรางน้ำ ปัญหากวนใจในหน้าฝนจะหมดไป เพียงใช้ซิสตาดีร้อยทาบริเวณที่เกิดรอยรั่ว สามารถทาสีทับได้ให้กลมกลืนกับสีหลังคา ทนแดด ทนฝน กันน้ำได้100%เพียงแค่นี้คุณก็หมดปัญหาน้ำรั่วซึมด้วยซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา คุณภาพที่มืออาชีพไว้วางใจ
นึกถึงสีก็นึกถึงสีนิปปอนค่ะ พยายามจะ สุดๆหากลิ่นนะคะ ก็นะสบายใจอย่างที่เขาบอกเราจริงๆว่ามันปลอดภัย